โสดอย่างสดใส เลือกที่อยู่แบบไหนดีต่อใจมากกว่ากัน ในปัจจุบันนี้คนไทยนิยมอยู่คนเดียวและเป็นโสดมากยิ่งขึ้น ซึ่งเห็นได้จากข้อมูลของกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข พบว่าคนโสดมีอยู่ถึง 63.31% และจากสถิติของกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทยพบว่าปี 2562 จนถึงปี 2566 มีคนไทยจดทะเบียนสมรสมากกว่า 185,000 คู่ แต่กลับมีการจดทะเบียนหย่ามากถึง 42% เลยทีเดียว นั่นหมายความว่าจำนวนคนโสดในสังคมไทยก็มีสูงขึ้นเรื่อยๆ เช่นกันครับ ซึ่งการเป็นโสดหลาย ๆ อย่างสามารถตัดสินได้ด้วยตัวเอง แถมยังใช้ชีวิตตามไลฟ์สไตล์ตามที่เราเป็นอีกด้วย และปัจจุบันที่อยู่อาศัยถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้ชีวิตโสดมากยิ่งขึ้นด้วยครับ แต่การซื้ออสังหาริมทรัพย์นั้น ถือว่าเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ของชีวิต และใช้เงินจำนวนมาก ดังนั้นคนโสดมักจะตั้งคำถามว่าจะซื้อบ้านหรือคอนโดดีกว่ากัน เรามาลองพิจารณาปัจจัยต่าง ๆ ดังนี้ครับ 1. พื้นที่ใช้สอย หากต้องการพื้นที่ใช้สอยเยอะ การเลือกบ้านก็เป็นคำตอบที่ดี แต่หากเรามีกิจกรรมนอกบ้านมากกว่า แถมดูแลง่าย คอนโดก็ตอบโจทย์ได้ดีกว่าครับ 2. ทำเล หากอยากตอบโจทย์ชีวิตในเมือง คอนโดก็เป็นตัวเลือกที่เหมาะสม 3. สิ่งอำนวยความสะดวก ซึ่งคอนโดมักมีส่วนกลางที่ตอบโจทย์คนโสดมากกว่า 4. ที่จอดรถ บ้านมักจะมีที่จอดรถให้ แต่คอนโดสามารถเดินทางในเมืองได้ง่ายกว่า 5. การเปลี่ยนใจมาแต่งงาน การซื้อบ้านสามารถเป็นทางเลือกเผื่ออนาคต ที่เราตัดสินใจจะแต่งงานได้ และสามารถรองรับครอบครัวขนาดใหญ่กว่าได้ และสุดท้ายการขายที่อยู่ หากวันหนึ่งเราต้องการย้ายที่อยู่ การขายคอนโดในเมือง มักมีความต้องการที่สูงกว่าบ้านชานเมืองครับ จากปัจจัย 6 ข้อทั้งหมด สรุปได้ว่า หากเราต้องการบ้านที่มีพื้นที่ใช้สอยเยอะ และมีความเป็นส่วนตัว บ้านจะตอบโจทย์มากกว่าครับ แต่หากเรามีไลฟ์สไตล์อยู่ในเมือง เดินทางง่าย มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน คอนโดก็อาจจะเหมาะกว่าครับสำหรับคนโสดแล้ว ไม่ว่าบ้านหรือคอนโด เพียงแค่เลือกสิ่งที่ตอบโจทย์ชีวิตเรา และที่สำคัญเลือกซื้อบ้านหรือคอนโด ที่มีราคาไม่เกินกำลังที่จะซื้อหรือผ่อนไหวนะครับ จะอยู่ที่ไหนก็มีความสุขได้เสมอครับสำหรับคนโสดหรือใครที่กำลังอยากกู้เงินซื้อบ้านที่ใช่ หรือรีไฟแนนซ์บ้าน เพื่อช่วยให้การมีบ้านหรือคอนโดเป็นจริงได้ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ttb หรือสอบถามได้ที่ ttb ทุกสาขาทั่วประเทศครับ